สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสี่บารมีบอนมีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะสามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีเพื่อนสาวสุดสวยสุดๆน้องก้อยรับสายนะครับผมโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยจ้าสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยๆครับผมเริ่มมาที่ต้นนี้ก่อนนะพี่เมืองนครซุมแฮะหรือเมืองนครชุมนั่นเองหันแนวถูกแล้วครับพี่เมืองนครชุมหนึ่งร้อยบาทไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่นะกระถาง ห้าจุดห้า ไม่ไม่มีไม้กระถางสี่นะครับมีเป็นไม้โต ห้าจุดห้า เลยแล้วก็เดี๋ยวต้นไหนเป็นถ้าเป็นกระถางกระถางแปดต้นใหญ่เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีเนาะอันนี้คืออยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วทุกต้นจ้ะอ่ะเมืองนครชุมหนึ่งร้อยบาทครับผมหนึ่งร้อยบาทหน้าสวยๆเลยจ้าแล้วก็มีฉัตรธินกรนะพี่ใบกลมบล็อกนี่เลยหลอดใหม่มาแล้วฉัตรธินกรหนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทใบกลมๆฉัตรธินกร อ่าเพชรจอมทองนี่เลยหน้าสวยเลยครับพี่ต้นนี้เพชรจอมทองหน้าสวยหนึ่งร้อยบาทครับพี่จัดไปเพชรจอมทองเขียวป้ายเขียวหน้าชมพูสวยหวานเพชรจอมทองนะครับผมและต้นนี้ เท้าทองอินครับพี่ฟอร์มใหญ่ ห้าจุดห้า ล้นฟูหน้าด่างสวยครับพี่เท้าทองอินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าสวยๆเลยแล้วก็น้ำเมืองนนท์อันนี้หน้าหน้าเดิมเนาะเดี๋ยวเอาหน้าดั้งเดิมก่อนพี่ณเมืองนนท์หน้าดั้งเดิมนี่เลยหน้าชมพูเดี๋ยวตอนโตเขาจะเปิดหน้าเหลืองทองนะพี่นี่หลอดใหม่มาแล้วต้นนี้เอา อ่านี่โหอย่างสวยเลยเอาร้อยเดียวพอแล้วนะพี่หนึ่งร้อยบาทนะเมืองนนท์สวยๆแบบนี้ น้องเอาร้อยเดียวจ้ะอันนี้หน้าดั้งเดิม original นะครับผมนะเมืองนนท์เนาะส่วนต้นนี้เป็นหน้าแผงนะครับพี่นี่เลยหน้าแผงเนาะหน้าแผงหน้าแผงก็ร้อยเดียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทเช่นกันณเมืองนนท์หน้าแผงต้นที่หนึ่งนะพี่ณเมืองนนท์หน้าแผงหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่หน้าเดิมหรือหน้าแผงแจ้งได้นะครับพี่อันนี้เป็นหน้าแผงเนาะต้นที่สองหนึ่งร้อยบาทเช่นกันแล้วก็มีรัตนะลุ่งโลดครับพี่หน้าสวยๆเม็ดสีมาแล้วแจ่มด่างทุกใบเลยรัตนะลุ่งโลดนี่จ้ะสวยแจ่มว้าวเลยหนึ่งร้อยบาทครับพี่รัตนะลุ่งโลดร้อยเดียวจัดไป สวยๆแล้วก็มีเพชรพระนครนะพี่เดี๋ยวผมเด็ดไปเดียวก่อนนี่เพชรพระนคร ด่างสวยหลอดใหม่สวยแจ่มว้าวครับพี่เพชรพระนครหนึ่งร้อยบาทครับพี่หลอดใหม่ไม่ต้องสืบครับพี่สวยแน่แม่จ๋านี่เลยจ้ะร้อยเดียวเพชรพระนครนะครับผมแล้วก็มีเจ้าสาวเจ้าสาวหนึ่งร้อยบาทเช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยบาทสำหรับเจ้าสาวแล้วมีเจ้าสาวตอนนี้สวยๆไปหาเจ้าบ่าวเอาละกันเด้อมหาชัย มหาชัยหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวมหาชัย สวยๆแล้วก็อ่า ทำมาทางด้านนี้ด้านนี้มี เดี๋ยวนะผมดูก่อนดูก่อนนะพี่สีเลิกงามอ่ะสีเลิกงามสีเลิกงาม สีเลิกงามหนึ่งร้อยบาทครับพี่หนึ่งร้อยบาทสีเลิกงามนี่เลยด่างเหลืองสว่างมาแล้วเรียบร้อยครับพี่เหลือเม็ดแดงเดี๋ยวเขาจะมาตอนโตนะสำหรับอ่าสีเลิกงามเนาะเดี๋ยวเขาจะกัดสีมาในตอนโตอีกทีหนึ่งขอให้เหลืองแบบนี้ก่อนเนาะตอนเล็กเนาะพี่เนาะสายพระเนตรครับพี่นี่เลย ป้ายแดงๆมาแล้วครับพี่กัดแดงๆกัดแดงๆไม่ได้ป้ายกัดแดงๆกัดสีแดงๆมาแล้วสายพระเนตรสวยๆนี่จะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเรียบร้อยสายพระเนตร ห้าจุดห้า นิ้วล้นล้นความสวยน้องมาแล้วจ้าต้นนี้ สบายจันทร์ครับพี่ใบหอกด่างสบายจันทร์สบายจันทร์สวยๆเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่นี่จ้ะหอกด่างสบายจันทร์รอดใหม่ เป็นไงบ้างโอเครอดใหม่ด่างครับพี่สบายจันทร์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมแล้วก็สีเลิกงามต้นที่สองแล้วกันครับพี่หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองสีเลิกงามจ้ะเมืองนครซุมแฮหรือเมืองนครชุมหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยหน้าสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใคร เมืองนครชุมหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองจ้า ถัดมาเป็นสีการสีกาญจนาภิเษกเจนสองครับพี่อันนี้โหต้นไซส์นี้ต้นโตเลยไซส์นี้ต้นโตผมยกก่อนนี่เลยสีการสวยต้นใหญ่ครับพี่ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นนี้อันนี้คือไซส์ใหญ่ครับพี่ด้านข้างจ้ะนี่เลยเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสีกาญจนาภิเษกเจนสองต้นใหญ่หน้าสวยสวยครับพี่นี่จะวางก่อนนี่ใบล่าสุดผมโอบให้ดู นี่เลยร้อยห้าสิบหน้าสวยต้นเบอร์เรอร์เบอร์เรอร์จ้า เจ้าสาวอันนี้เจ้าสาวอ่ะหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่เจ้าสาวหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองแล้วก็ทับทิมทองต้นนี้จ้ะทับทิมทองด่างสวยๆเม็ดสีมาแล้วนี่เลยจ้ะหนึ่งร้อยบาท ทับทิมทองครับพี่ทับทิมทองเนาะอ่าวิมานดินนะวิมานดินหน้าสวยๆนี่จัดไปครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วร้อนๆหนึ่งร้อยบาทครับพี่วิมานดินหน้าสวยๆเลยแบบนี้ใบล่าสุดเพิ่งกำลังจะกลางครับพี่ยังกลางไม่สุดนะครับผมวางก่อนด้านในครับผม อ่าทองสยามอ่าทองสยามครับพี่ทองสยามนี่เลยทองสยามหน้าทองครับพี่ทองตัดแดงด่างเหลืองทองสวยๆทองสยามสองร้อยห้าสิบบาทครับผม สวยแน่แม่จ๋าสวยนี้เลยต้นนี้เลยครับพี่นี่เลยใบมันเงาสวยจัดประหลัดบอกทองสยามสองร้อยห้าสิบบาทครับผม รัตนรุ่งเรืองครับพี่ต้นนี้ด่างสวยแจ่มจัด half ครึ่งแล้วก็ half ครึ่งนะครับผมจัดไปจะ ห้าจุดห้า นิ้ว อ่ารัตนรุ่งเรืองหนึ่งร้อยบาทครับพี่ต้นนี้สวยจัดประหลัดไม่ต้องบอกผมบอกเองหันแนวอารามณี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 ร้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าแผงนะพี่หน้าแผงสวยไซส์แต่เป็นไซส์ใหญ่นี่เลยสวยไซส์ใหญ่หน้าแผงเด้อหนึ่งร้อยบาทครับพี่มณีร้อมเพชรใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่นะใหญ่นะเนาะนี่เลยแล้วหน้าด่างสวยด้วยหน้าแผงร้อยเดียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทมณีล้อมเพชรหน้าสวยใบโดกดกครับผม ต้นนี้หลวงตาหลวงตาเมืองนี้เลยจ้ะสวยๆครับพี่หลวงตาเมืองฮาร์ปครึ่งกันอีกแล้วหนึ่งร้อยบาทครับพี่ด่างสวยๆฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งหลวงตาเมืองนี้เลยจ้ะ ห้าจุดห้า นิ้ว ร้อนร้อนเด้ออาวิมันอาโวก่อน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 เดี๋ยวนะผมขยับก่อนนี่โวเคโนครับพี่โวเคโนหน้าดำแดงสวยๆต้นนี้ครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้ขอหนึ่งร้อยบาทครับพี่โวเคโนสวยร้อยเดียวจ้ะต้นนี้นี่เลยหลอดใหม่กำลังกลางกลางมาแล้ว ครึ่งหนึ่งครับพี่ครึ่งหนึ่งแล้วก็มีสีการสีการเมื่อกี้ผมขึ้นต้นใหญ่ไปใช่ไหมอันนั้นต้นใหญ่ร้อยห้าสิบต้นนี้ขอร้อยเดียวครับพี่สีกาญจนาภิเษกเกียนสองใบกลมหน้าด่างชมพูหวานๆไซส์นี้ขอหนึ่งร้อยครับพี่เอาไปร้อยเดียวพอสีกาญจนาภิเษกไซส์ร้อยเดียวจ้ะต้นนี้เนาะ อ่า มีวิมานดินตรงนี้อ่าผมพิมานอ่าวิมานดินก่อนแล้วกันพี่เหมือนขึ้นไปแล้วเนาะวิมานดินต้นที่สองครับผมหนึ่งร้อยบาทครับพี่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดหน้าชมพูหวานๆนะครับผมวิมานดินหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองจ้า ราศีมีนครับพี่ราศีมีนนี่เลยบอลกราบตับราศีหนึ่งในสิบสองราศีสวยๆราศีมีนอันนี้ออกใบกลมดีจังเลยเนี่ยหนึ่งร้อยบาทครับพี่ราศีมีนต้นนี้ครับพี่นี่เลยยกให้ดูจ้ะร้อยเดียวร้อยเดียวไทยนี้หาบครึ่งเลยใบนี้นี่จ้ะราศีมีนเนาะแล้วก็มีทองสยามครับผมทองสยามหน้าสวยครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่หลอดใหม่เป็นไงบ้างขอตะแงงเยียงข้างให้ดูครับพี่โอเค แดงเหลืองทองออกมาเลยครับพี่หลอดใหม่สวยแน่นอนสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่ สองนะพี่ต้นที่สองเนาะทองสยาม ห้าจุดห้า นิ้วจ้าแล้วก็มีสาวนคร อ้าวสาวนครชัยศรีครับพี่หน้าสวยหวานเจี๊ยบใบใหม่หลอดใหม่มาแล้วต้นนี้ขอร้อยเดียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทสาวนครชัยหนีแฮะสาวนครชัยศรีแฮะถูกแล้วหันแนวแจ่มโบ๊ะครับพี่ต้นนี้สาวนครชัยศรี ร้อยเดียวร้อยเดียวและดารา สวยสุดจัดนี่เลยประหลัดไม้ต้องบอกร้อยเดียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้เป็นไงแล้วป้ายแจ่มมาเยอะจัดครับผมร้อยเดียวครับพี่ดารานพรัตน์ใบสั่นงอกแงกลมไม่ได้พัดครับพี่มือผมสั่นเองหนักกระถางอาวางก่อนหนึ่งร้อยบาทจ้ะดารานพรัตน์เนาะแล้วก็มี อ่า ต้นนี้มหาชัยครับพี่นี่เลยขึ้นไปแล้วไหมอ่าต้นนี้มหาชัยหนึ่งร้อยบาทครับพี่มหาชัยร้อยเดียวต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองแล้วก็ทับทิมทองนะครับผมทับทิมทองหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองจ้า เรนูนครชื่อนี้ช่างมีมนต์ขลังหันแนวต้นนี้ครับพี่สวยสุดจัดเลยนี่เลยด่างแจ่มโบ๊ะแจ่มว้าวครับพี่นี่เลยใบตึงสวยแข็งแรงเม็ดสีมาแล้วด่างสวยๆเรนูนครสองร้อยบาทครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วถ้าพลาดแล้วบอกเลยว่าจะใส่เจียหันแนวเสียใจครับพี่สองร้อยบาทครับพี่เรนูนครสวยๆเลยครับผมถัดมาเป็น อ่าต้นนี้ครับผมราศีกรกฎครับพี่ราศีกรกฎราศีกรกฎนี่เลยจ้ะแจมแจม ห้าจุดห้า นิ้วไซส์นี้ฟอร์มนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่รับประกันความด่างของหลอดใหม่คือด่างออกมาเลยหลอดใหม่เห็นด่างตั้งแต่หลังใบเลยครับพี่ราศี กรกฎนี้เลยจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยครับผมต้นนี้เนาะ ห้าจุดห้า นิ้วจ้า เงาจันเงาจันครับพี่ไม้ใหม่ อ่าด่างออกเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูโฟกัสกันใกล้ๆครับพี่ ออกแดงเหลืองทองครับพี่แดงส้มเหลืองทองเงาจันหลอดใหม่นี่คือ ด่างออกมาเลยครับพี่นี่จ้ะหลอดใหม่หลอดใหม่เนาะโอเคสวยๆครับพี่ขอสี่ร้อยบาทครับพี่เงาจันไม้ใหม่ แดงส้มเหลืองทองเงาจันหลอดใหม่ด่างสวยครับพี่สี่ร้อยบาทจ้าไม้ใหม่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วส่วนต้นนี้ ที่สุดครับพี่ที่สุด ด่างสวยเพชรแสนมณีเพชรแสนมณีเพชรแสนมณีต้นนี้เลยน้องขอ อะไรดีไม้ใหม่ไม้เลนะพี่เพชรแสนมณีต้นนี้ขอ อ่าเจ็ดร้อยบาทครับพี่สวยๆเพชรแสนมณีนะพี่ตอนโตมาบอกเลยว่าสวยแจ่มว้าวอย่าเพิ่งดูตอนโตเลยเอาตอนนี้ก่อนนี่เลย ชั้นใบสวยครับพี่ด่างแจ่มเพชรแสนมณี ห้าจุดห้า นิ้วเจ็ดร้อยบาทสวยแจ่มว้าวจ้าจัดไปเลยจัดไปเลย Sunset Sky ครับพี่มีสวยๆตรงนี้เดี๋ยวให้เลือกสองต้นอ่ะต้นนี้แปดร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ไม้ใหม่ไม้แรจ้ะ Sunset Sky หน้า อ่าด่างเหลืองทองครับพี่ป้ายส้มสะดือ แดงสวยๆแปดร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งหลอดใหม่มาแล้วจากต้นนี้ Sunset Sky นะครับผม ห้าจุดห้า นิ้วเนาะแล้วก็มี Sunset Sky แปดร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเช่นกันนี่เลยครับพี่สวยสุดจัดตะแคงแงงข้างกันให้ดูแปดร้อยห้าสิบบาท ต้นที่สองต้นที่สองส่วนต้นนี้โชคร่ำซังครับพี่ หน้าแผงด่างพาสเทลสวยๆห้าร้อยบาทหลอดใหม่มาแล้วเหมือนหลอดใหม่จะออกเหลืองแล้วนะหลอดใหม่ออกเหลืองครับพี่เปิดเหลืองมาเลยนี่จ้ะขาวแดงแล้วก็หลอดใหม่เปิดเหลืองทองมาเลยจ้ะห้าร้อยบาทโชคล่ำซำ หน้าแผงด่างพาสเทลนะครับผมพาสเทลสวยๆแบบนี้เลยเด้อ อ่า ต้นนี้เกสรครับพี่เกสรภูมิรินครับผมนี่เลยหน้าสวยๆสะดือเข้มเข้มด้านข้าง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่เกสรภูมิริน เจ็ดร้อยบาทครับพี่เจ็ดร้อยบาทสวยๆนะครับผม Sunset Sky ผมเจอ แบ่งไว้อ่ะแบ่งต้นใหญ่เผื่อใครเล่นไม้ใหญ่นะพี่เนาะเผื่อใครเล่นไม้ใหญ่ต้นนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู Sunset Sky ครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นนี้พอนี้ขอ หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมนี่เลยด้านข้างครับพี่นี่เลยจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วล้นนะพี่ยกลงแปดได้สบายสบายหลอดใหม่ใหม่กลางมาแล้วนี้เลยเหลืออีกนิดนึงจะซูดละจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท Sunset Sky ไซส์ใหญ่จ้าอุ้มลงแปดโลดเผื่อใครอ่าชอบฟอร์มไม้ใหญ่เนาะไม่ไม่ชอบไม้เล็กจัดไม้ใหญ่จัดเลยครับพี่ต้นนี้สวยๆ Sunset Sky ใหญ่จ้ะ ต้นนี้บังเกิดเก้าสวยๆไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคออาแฮมอาแฮมสามร้อยบาทครับพี่ใบตึงป้ายสวยลูกสยามนรมิตต้นนี้นี่เลยชื่อว่าบังเกิดเก้าครับพี่สามร้อยบาทจ้าสวยๆใบตึงๆป้ายแจ่มแจ่ม ส่วนต้นนี้ ตีใหญ่ครับพี่ตับสองสี่เก้าเก้านะครับสองสี่เก้าเก้าอันธพาลคลองเมืองมีประมาณอยู่ หกหรือเจ็ดต้นเนี่ยไม้ตามเนี้ยแต่ผมว่าตีใหญ่นี่คือน่าสวยที่สุดสวยที่สุดแล้วพี่สวยสุดแล้วเนาะต้นนี้ขอแบ่งสามร้อยบาทครับพี่ตีใหญ่ตีใหญ่ตีใหญ่นี่เลยใบใหม่ด่างสวยๆนะครับพี่ นี่เลยต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะพี่เนาะสองสี่เก้าเก้าอันธพาลคลองเมืองตีใหญ่สามร้อยบาทแม่ฟ้าหลวงหน้าชมพูตัดเขียวครับพี่นี่เลย original สวยๆครับผมสามร้อยบาทหลอดใหม่มาแล้วจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะพี่นี่เลยหลอดใหม่ ไม่ผิดหวังครับพี่ด่างด่างทุกใบหลอดใหม่ก็ด่างสามร้อยบาทแม่ฟ้าหลวงช่ำๆเลยครับผม ปีศาจแดงนี่หน้าดำแดงเข้มสวยครับพี่ปีศาจแดงไซส์นี้ฟอร์มนี้นี่เลยครับพี่ไซส์ใหญ่ยกลงแปดได้เช่นกันด้านข้างครับผมไซส์ใหญ่ต้นโตสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่หน้าเข้มดำแดงยกลงแปดผมบอกเลยว่ามีล้น <laughs> มีล้นสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ลงสิบเลยดีกว่าลงสิบเลยเนาะสำหรับปีศาจแดงต้นนี้นี่เลยต้นใหญ่หน้าสวยๆครับพี่ดำแดงเข้มเข้มต้องเลยแบบว่าต้องบอกว่าอ่าหน้าดั้งเดิม original เลยหน้าแบบนี้เนาะ บังเกิดเก้าเจออีกหนึ่งต้นครับพี่อ่ะบังเกิดเก้าสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่เผื่อต้นแรกไม่โดนใจจัดไปต้นที่สองป้ายฮาร์ปครึ่งเช่นกันด้านข้างจาก ห้าจุดห้า นิ้วบังเกิดเก้าสามร้อยบาทต้นที่สอง หมายป้ายแดงมามาแรงจัดตอนนี้ทับทิมนครครับพี่นี่เลย สายใหญ่ต้นโตป้ายแดงฉ่ำๆครับพี่นี่เลยหน้าแดงป้ายแดงด่างแดงฉ่ำๆเม็ดทรงเม็ดสีมานะพี่นี่เลยอ่ะสี่ร้อยบาทครับพี่ทับทิมนครต้นนี้ผมว่าเริ่มสร้างหัวแล้วเพราะว่าไม้ใหญ่เนี่ยเนี่ยผมยกให้ดูพี่นี่อ่ะอ่ะนี่ สายใหญ่ด้านข้างครับพี่ทับทิมนครสี่ร้อยบาทสวยๆเลยจ้า ทองนพคุณครับพี่นี่เลยไม้เหลืองไม้เลสวยๆอีกหนึ่งต้นนี่เลยหน้าเหลืองทองเม็ดสีตัดขาวแดงสวยแจ่มจัดครับพี่ทองนพคุณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมยกลงสิบได้สบายสบายไซส์ใหญ่หน้าสวยๆยกให้ดูด้านข้างครับพี่นี่จ้ะทองนพคุณนะพี่หน้าสวยแจ่มว้าว หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม ห้าจุดห้า นิ้วล้นยกลงสิบได้เลยและไม้เหลืองมาบับเบิลบีต้นไหนดีต้นนี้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 นี่เลยนี่เลยอ่ะบับเบิลบีครับพี่บับเบิลบีนี่จะเหลืองตัดเขียวเข้มเข้มครับผมสี่ร้อยบาทครับพี่บับเบิลบีต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้เลือกกันตรงนี้ครับพี่ต้นที่หนึ่งจะ ห้าจุดห้า นิ้วบับเบิลบีสี่ร้อยบาทอ่ะต้นนี้บับเบิลบีต้นที่สองครับพี่สี่ร้อยบาทต้นที่สองกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วมากันที่ ขออ่า พุทธคุณครับพี่ไซส์ใหญ่แต่เป็นไซส์ใหญ่ ห้าจุดห้า นะแต่ล้นนะอันนี้คือเอาไปยกอุ้มลงแปดได้เลยพุทธคุณไซส์ใหญ่ต้นนี้ขอ หนึ่งพัน บาทครับพี่สวยๆด้านข้างจ้ะพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตนี่เลยยกลงแปดได้ สบายสบายครับพี่ หนึ่งพัน บาทพุทธคุณไม้ใหม่ไม้แร่เช่นกันครับผมและทศกัณฐ์หน้าทองครับพี่ต้นนี้ด่างสวยแจ่มจัดด่างทุกใบไม่มีหลุดครับพี่หน้าสวยเลยนี่ใบใหม่ล่าสุดนะใบใหม่ล่าสุดด่างสวยเม็ดสีมาแจ่มนี่เลยด้านข้างครับพี่ทศกัณฐ์หน้าทองต้นนี้ขอห้าร้อยบาทครับพี่หน้าสวยแจ่มน่าจะสุดท้ายของสวนแล้วตอนนี้ รุ่นสุดท้ายต้นสุดท้ายของสวนแล้วพี่ทศกัณฐ์หน้าทองนะครับผมห้าร้อยบาทสวยแจ่มว้าวจ้านี่เลยนี่เลย อ่าสนใจต้นไหนครับพี่ฝากไว้ด้วยนะครับพี่สองสามสี่บาบารมีบารมีบอนโอ้ยมาลิ้นพันตอนจบเนาะกับเบอร์โทรอะไรด้านล่างนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยบอลนึกถึงบอนสีสวยนึกถึงสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยตรงปกของแท้ ราคาคุ้มค่าจนคุณคุ้มค่าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ